To Mobile Legends!
โอเค อยู่กับมาร์ทิสครับ
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
อือ ก็
Smash them!
มาร์ทิสเนี่ย ไม่มีใครจับเลย
Troops deployed!
<laughs> น้อยมาก เจอน้อยมากในแรงครับ มาร์ทิสถ้าเราเล่นดีๆเนี่ยโหดแน่นอนครับ ใช้ skill สองได้ต่อเนื่อง skill สองไม่ cooldown เดี๋ยวเราเจอกับ น่าจะเจอกับอัลดัตนะ เดี๋ยวดูฝั่ง เลนล่างก่อน โอเคครับ เจออัลดัต เลนล่างอยู่เลนล่าง ใจเย็นนะไม่ต้องไปรีบร้อนนะ อืม อืม สับสับ โอเคครับ เดี๋ยวเราทำ skill สอง cooldown ต่อเนื่องนะ คือ skill สองของมาร์ทิสเนี่ย มันจะใช้ได้สองครั้งใช่ไหมล่ะ อ่า ครั้งที่สองเราห้ามกดครับ
What fighting
ปล่อยอย่างนั้นแหละ
is.
เห็นไหม ใช้ได้อีกแล้ว skill สองของมาร์ทิสดูดิ ใช้ได้อีกแล้ว skill สองของมาร์ทิสครั้งที่สองห้ามใช้นะ ใช้ครั้งแรกก็พอครับ ใช้ครั้งเดียวก็พอครับ รอ minion ของเรามาครับ โอเคครับ ใจเย็นใจเย็น รอให้ minion ของเรามา ไม่รู้ทำเพื่ออะไร <laughs> สุดท้ายก็เคลียร์จนได้
With invincibility
อะไร
comes
แล้วก็ skill สองของมาร์ทิสมันชาร์จล้างด้วยนะ
First blood.
นี่ห้ามใช้ครั้งที่สองเห็นไหม ใช้ได้อยู่แล้ว skill สองของมาร์ทิส
Blades are my teeth. <laughs> And I'm all bite and no
มันแอบอยู่ในป่านี่หว่า
Launch attack!
โอเคครับใจเย็นนะใจเย็น
The worst thing in the world.
นะ อ่ามันอยู่นี่นี่เองเตรียมลัดครับ
To fight.
ช่วยเราได้ ใจเย็นนะใจเย็น อืมมาดิ อืมอืม
Ally has been slain.
ห้ามใช้ครับห้ามใช้ อืม เห็นไหมพอเราใช้เนี่ยมัน มัน cooldown เจ็ดวินาทีดูดูดิ นาน cooldown นานนะ
Feel my
ถือว่านานก็แล้วกันนะเออ
An enemy has been slain.
ถ้าเราใช้ถ้าเราไม่ใช้ครั้งที่สองนะ skill สองครั้งที่สองเราไม่ใช้เนี่ยมันจะ cooldown แค่สองวิเอง
The enemy has slain the turtle.
คือใช้ได้ต่อเนื่องอ่ะ เนี่ยดูนะดูนะ ห้ามใช้นะ ห้ามใช้ครั้งที่สอง
Ally has been slain.
แล้วก็ดู cooldown เห็นไหม cooldown สองวิเอง โอเค
Who here is worthy?
ศพคากุระ <laughs> ไปเคลียร์เล่นต่อครับ อัลดัดหาย ใจเย็นนะใจเย็นนะ โอเคโจเฮดอยู่เลนล่างครับเราต้องพยายามดูแผนที่แผนที่เล็กตลอดเลย เฮ้ยทำไมเลนล่างมาตรงนี้วะ อืมอืมอืมมาดิอืมมาเว้ยอีกตัวหนึ่งเฮ้ยถอยดีกว่าไม่เอาเฮ้ยเลนล่างมามาดิไหนๆก็ตายแน่นอนครับเรียบร้อย โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
The worst thing in the world, having no one to fight.
เดี๋ยวเราไปเคลียร์เลนกลางก่อน เพราะว่าฮายาเป็นเลนบนอ่ะ ฮายาไปเคลียร์เลนของเราแล้ว
Feel my wrath!
<laughs> จริงๆเคลียร์เลนไม่ได้นะถ้าไม่ครบห้านาที ตัวป่าต้องอยู่ในป่าครับ เฮ้ยเน็ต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  โอเคได้อยู่ รอก่อนครับ โอเค เลลาอยู่ตรงนี้ว่ะ มาดิ
Tear them to shreds!
อาดัดอาดัดอยู่เลนล่าง อืมมาดิ โหยิงฟรีเลย เอาเร็วเลย อืมสวยครับอ้าวไม่ได้ assist ด้วย โอ้โห เดี๋ยวเราใช้ speed ตีป้อมนะ
I'll show you what fighting really
เวลาเราใช้ skill หนึ่งแล้วก็ skill สองมันจะเพิ่ม มันจะได้มันจะครบสี่ stack แล้วก็มันจะเพิ่ม speed โจมตี ใช้ไปเลยครับ skill สอง
Blades are mine.
เห็นไหมข้างล่างน่ะสี่ stack มันจะเพิ่ม speed โจมตี
All
เออเวลาตีป้อมจะได้ตีไวๆไง ใช้ skill หนึ่งแล้วก็ skill สองครับ
I'll show you what fighting really is.
เต่าเกิดแล้ว ไม่เอาเต่าอ่ะ ฝั่งเขาเอาเต่าอยู่ เฮ้ยปิดเน็ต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  เกียร์เลนดีกว่า พยายามเอา buff อ่ะ ฝั่งเขาได้เต่าฟรีเลย แท้งของเราอยู่เลนล่างเลี้ยงนักยิง โอ้เขาได้เต่า ฮายาตายเรียบร้อยครับฮายา เรียบร้อยฮายาเอ้ยใจเย็นนะไม่เอาไปไม่ไม่เข้าไปดีกว่าสามตัวเมื่อกี้เห็นสามตัว แต่น่าไปช่วยนะ แทงแทงแทงจะตาย ไม่โดนสักตัว มาดิ ไม่โดนสักตัว อืมอืมอืมมาดิ โอเค ไปละ อุ้ยอุ้ยโดน
One. I'll show you what fighting really
ได้ไหม สวยครับฮายาแคมป์ สวยครับขอดค่าได้ เราต้องรอท้ายเกมแหละ แต่ฝั่งเขาก็มีท้ายเกมนะสองตัว ในสามตัวสิ ไลลา ไลลา ยีชุนชิน แล้วก็
No one.
อัลดัตอีกตัวหนึ่ง ฝั่งเรามีแค่คลอดนะ <laughs> โอเคครับ พอครบสี่ stack เนี่ยมันจะตีไวนะ ดูด้านล่างดิ เวลาเลี้ยง stack ก็ใช้ skill หนึ่งแล้วก็ skill สองครับ ตายไหมฮายา เรียบร้อยครับตายฮายา โอ้ไม่ทันว่ะ
Has been slain.
ก็จะลาดนิดนึง
Been slain.
ใช้ skill หนึ่งแล้วก็ skill สองครับ มันจะตีไว อืม มันมี stack อยู่ด้านล่างดูดิ
Your team destroyed a turret.
โอเค อัลดัตฟรีว่ะ
Our turret has been destroyed.
เรียบร้อยครับอัลดัตได้ป้อมด้วย stack ยิ่งเยอะสิ แต่ไม่เป็นไรครับ ฝั่งเราเลนล่าง ได้อยู่ ไปแล้วครับอัลดัตอัลดัตล็อกใคร
With invincibility
ล็อกแทง
comes solitude.
แต่ไม่เป็นไรครับ ฝั่งเขาฆ่าแทงได้ อย่าให้เขาล็อก
Slain.
นักยิงของเราก็พอ คลอดเนี่ยตายบ่อยไม่ได้ครับ เพิ่งเจ็ดนาทีเอง รอแปดนาทีเนี่ยคลอดคลอดเกิดแน่นอน ของเราได้เปรียบอยู่ เราชนะป้อมเลย
Has slain the turtle.
โอเคครับใจเย็นเอาเอาเอาอากุระโดน ตายไหมเรียบร้อยครับ
With invincibility
ไม่ได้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 
comes solitude.
ทายา อืมมาดิเอาอะไรอ่ะเน็ตอ๋อเน็ตเน็ตเรานี่ว่ะเฮ้ยถอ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 ยโอ้เน็ตเน็ตเน็ตนะฮะเข้าไปไม่ได้ อืมโอ้โหติดติดอะไรเนี่ย
Has been slain.
โอ้โอ้โดนสตันอะไรอยู่เนี่ย
The worst thing in the world, having no one to
กูไปละกูไปละ
Turret is under attack.
สวย
Our turret is under attack.
ยีชุนชินหิวเมื่อกี้ ดีนะที่คากุระมา
Our turret, Our
โอ้อัลดัตฟรีอีกแล้ว
has been destroyed.
ท้ายเกมนี่ท้ายเกมนี่น่ากลัวมากเลยดัดไม่รู้มาทิศเขาปรับ
Ally has been slain.
ปรับเฉพาะเนี่ย อันติ เวลาฆ่า เวลาฆ่าได้มันจะเพิ่ม damage อันติของของมาทิสเนี่ย
With invincibility
ผมเอา emblem นักฆ่ามานะ
comes solitude.
ถ้าใช้ emblem นักสู้ไม่มี damage นะ ก็เลยต้องใช้ emblem นักฆ่ามา
These blades are my teeth. <laughs> And I'm all bite and no bark.
โอเคใจเย็น ครับเคลียร์เลนก่อน อย่าใช้ skill สองนะครั้งที่สองอย่าใช้นะ ใช้ครั้งแรกก็พอเห็นไหม
With invincibility
ใช้ได้แล้วดูดิ skill สอง
comes solitude.
ใช้ครั้งแรกก็พอครับ เน็ตก็มีปัญหาจัง
Feel my wrath!
ใช้ครั้งแรกก็พอครับครั้งที่สองห้ามใช้ เออเดี๋ยวไม่มี cooldown เห็นไหมดูดูดูเห็นไหมไม่มี cooldown ใช้ได้อีกแล้วเนี่ยถ้าเล่นดีๆถ้าเล่นได้เนี่ย skill หนึ่ง skill สองของมาร์ทิสมีประโยชน์มากเลยนะอย่าให้มาร์ทิสติด meta จังเลย ได้นะไม่โดนสักตัว
Who here is worthy?
ใช้ skill สองครับ อย่าใช้ครั้งที่สอง อ่าเห็นไหม ใช้ได้อีกแล้ว
With invincibility
อัดดัดอยู่เลนล่างวะเอาไหมวะเอาสักหน่อยดิ
comes solitude.
หมัดเดียวแตกได้นะ ลองดูดิลองดูชนะหรือเปล่า
Who here?
ไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้โหไม่ไหวว่ะ อืมไม่ไหวเรียบร้อยครับ หนึ่งหนึ่งไม่ไหว ผมเอา emblem นักฆ่ามาด้วยไง มันก็เลยบาง ได้หลอดนะฝั่งเขาตายสามตัวเลยนะน่าจะได้หลอดนะ
Feel my wrath!
ดูของเราจะเอาหรือเปล่า ไม่มีใครเอาอ่ะ <laughs> จริงๆเราได้หลอดเราเอาหลอดได้เลยนะ เพราะว่าฝั่งเขาตายสามตัว
With invincibility
มีโอกาสปิดก็ปิดได้นะ
comes solitude.
สงสัยฝั่งเราจะรอรอหลอดสิบสองนาทีมั้ง
The worst.
ถ้าสิบสองนาทีนี้อัลดัตโหดนะอัลดัต
One.
น่าจะ stack น่าจะสองร้อย สองร้อยเลยมั้งอัลดัตเนี่ย ถ้าจบได้จบครับ รอท้ายเกมเนี่ยโอ้ยมียินชินตรงนี้ จอเฮดก็หายต้องระวังด้วย จอเฮดหายเฮดอยู่เลนล่างดีกว่า ใจเย็นครับใจเย็น
Blades are my teeth. And I'm all
ถ้ารอท้ายเกมนี้เราตายแน่นอนนะเราเสียเปรียบอ่ะ เพราะเขามีอัลดัตแล้วก็ นั่นด้วย ไตลาด้วยเรียบร้อยครับฮายาน่าจะตาย อืมไปดีกว่าไม่ได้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  เฮ้ย ได้นะ ได้นะสวย สวยครับ มาดิ เอ้ย
Who here?
มานี่ อันติ ติไม่เข้าอ่ะ อันติมันแรงครั้งที่สองนะ
Having no
เอ้ยยินชินนะ
fight.
ถ้าเราฆ่าครั้งแรกได้ครั้งที่สองมันจะแรงทันที มันปรับตรงนี้แหละ มาดิ ได้นะ ได้นะลาด ลาดเขาเฉย เอาดัตไตน่าจะเอาหลอดได้แล้วมั้ง
I'll show you what fighting
เกือบตายนะเมื่อกี้
Killing spree!
skill สองของของมาร์ทิสมัน ล็อกใครวะ ล็อกคลอด คลอดน่าจะตาย
An ally has been slain.
เรียบร้อย ครับตาย ตาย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 โดนอันดัดล็อก
Shut down.
skill สองของมาร์ทิสเนี่ยมันชะล้างหน่อย
Killing spree! Double kill!
มันมี immune นะชะล้าง
An enemy has been slain.
ฝั่งเขาตายสี่นี่หว่า ให้หลอดดิ ทำไมไม่เอาหลอดวะ <laughs> มึงว่าไม่เอาหลอด โอเคได้ถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไร มาดิ มาดิ มาดิ
Tear them to shreds!
โอเคเอาหลอดแล้วโอ้เพิ่งจะเอา แล้วจะเกิดห้านาที ใช้ skill หนึ่ง skill สองครับมันจะตีไวครับสวย
Has slain Lord.
นี่ดูเห็นไหมเวลาเราใช้ skill สองครั้งที่สองมันจะ cooldown cooldown นาน
Who here is worthy?
มันไม่มันจริงๆมันไม่นานหรอกแต่ว่า เอาง่ายก็คือถ้าเราไม่ใช้เนี่ย
Slain.
ดูนะถ้าเราไม่ใช้เนี่ย มันจะไม่มี cooldown เลยนะ ใครดูนะ เอาตายครับเพื่อนเรา เห็นไหมใช้ skill สองได้อยู่แล้ว อย่าไปบวกซิได้หลอนโอ้โหตายครับ หนีดีกว่า โอ้อ้าว flicker สวยแล้วกัน เรียบร้อย flicker พลาดเมื่อกี้ อ้าวตาย ฮายา ฆ่าไปหกตายไปแปด มาดิอันดัดมาดิ ไม่มา เคลียร์เลนก่อนดีกว่าครับ
Our inhibitor turret is under attack.
เราชนะเลนอยู่ เลนล่างเราได้แล้ว เฮ้ยถอยถอยถอยแมวแมว ได้นะได้นะ ได้นะ โหหนีโคตรไว ถอยดีกว่าถอยดีกว่าเคลียร์เลนก่อน
Initiate retreat! Our inhibitor turret is under attack.
มีประเด็นว่ะ เวลครับเวลเวล ตัวอื่นไม่ต้องเวล ตัวที่อยู่ด้านหลังหมานี่จะไปไหนหืมอีชุนชินมามาโอ้โหดู หมานี่ตายครับอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งหืม หมานี่ฆ่าสามโอ้เสียดายอ่ะ
Your team destroyed a turret.
เมื่อกี้ถ้าเราฆ่าอีชุนชินได้เราเราได้ฆ่าสี่นะ โอ้ โดนคอร์ดลาดเฉยเมื่อกี้ จริงๆตอนที่เราใช้ skill สองกับอีชุนชินอ่ะเราน่าจะกด ulti ทันทีเลยนะ แต่ไม่รู้ไงว่าคอร์ดคอร์ดเขาจะลาดนะ คอร์ดจะเป็น damage สุดท้าย โอเคครับตีป้อมครับการชนะการตีป้อมครับอย่าไปสนใจครับ
And I'm
ตีป้อมอย่างเดียวครับ
bite.
อ้าวตายฮายาอะไรของมึง ขอลาดหน่อยดิ <laughs> โอเค มันก็น่าเล่นอยู่นะมาร์ทิส จริงๆผมอยากให้มาร์ทิสเนี่ยติด meta นะ skill หนึ่ง skill สองมีประโยชน์มากเลย